หาความสุขจากสิ่งเล็กๆ เรามักจะคิดว่าความสุขมันต้องมาจากอะไรที่ยิ่งใหญ่ ต้องรวยพันล้าน ต้องมีบ้านหลังใหญ่ ต้องได้เที่ยวรอบโลก ต้องมีคนรักที่สมบูรณ์แบบ ต้องได้ตำแหน่งสูงๆในที่ทำงาน แต่จริงๆ แล้วความสุขที่เราตามหา มันอยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละครับ มันอยู่กับสิ่งเล็กๆ ที่เรามองข้ามไปในแต่ละวัน ผมอยากให้ทุกคนลองหลับตาลง แล้วนึกภาพตามผมนะครับ ลองนึกถึงเช้าวันนี้ที่คุณตื่นขึ้นมา คุณได้ยินเสียงนกร้องไหม คุณได้เห็นแสงแดดอ่อนๆ ที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่างหรือเปล่า คุณได้ดื่มกาแฟแก้วโปรดที่หอมกรุ่นไหม นั่นแหละครับ ความสุข หลายครั้งที่เรามัวแต่วิ่งตามหาความสุขที่มันไกลเกินเอื้อม จนลืมไปว่า ความสุขมันอยู่กับเราตลอดเวลา ตั้งแต่เราลืมตาตื่นขึ้นมา จนถึงตอนที่เราหลับตาลงไป ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เขาบอกว่าสมองของคนเรามันถูกออกแบบมาให้มองหาภัยอันตรายครับ มันเหมือนกับว่าสมองเรามีระบบเตือนภัยที่ทำงานตลอดเวลา มันจะคอยจับผิดสิ่งไม่ดี คอยคิดถึงเรื่องแย่ๆที่อาจจะเกิดขึ้น นั่นก็เพื่อที่จะปกป้องเราจากอันตรายในยุคโบราณ แต่ในยุคปัจจุบัน ระบบเตือนภัยนี้มันทำงานมากเกินไป จนทำให้เรามองข้ามความสุขที่อยู่รอบตัวไปหมดเลย เราต้องฝึกสมองของเราใหม่ครับ ฝึกให้มันมองเห็นความสุขที่ซ่อนอยู่ในทุกๆวัน ผมมีวิธีง่ายๆมาแนะนำให้ทุกคนลองทำกันดูครับ มันเหมือนกับการเก็บแต้มความสุขในแต่ละวัน แต้มที่ 1 ตื่นเช้ามาแล้วขอบคุณ แค่คุณลืมตาขึ้นมาตอนเช้า ลองขอบคุณกับอะไรก็ได้ครับ ขอบคุณที่ได้ตื่นขึ้นมาหายใจ ขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่ยังมีบ้านให้อาศัย ขอบคุณที่ยังมีครอบครัวที่รักเรา มันอาจจะฟังดูธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความสุขครับ แต้มที่ 2 ดื่มกาแฟแก้วโปรดอย่างตั้งใจ เวลาที่คุณชงกาแฟเอง หรือเดินไปซื้อกาแฟร้านโปรด ลองตั้งใจทำมันอย่างช้าๆครับ สูดกลิ่นหอมๆของกาแฟ ลองสังเกตความร้อนของแก้วที่อยู่ในมือ ลองชิมรสชาติของมันอย่างเต็มที่ อย่ารีบ อย่าทำไปพลางดูโทรศัพท์ไปพลาง การที่คุณได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลาเล็กๆ แค่ไม่กี่นาที มันจะเติมเต็มความสุขให้คุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต้มที่ 3 ออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้าน ไม่ต้องไปเที่ยวไกลๆครับ แค่เดินเล่นรอบๆบ้าน เดินไปในสวนสาธารณะใกล้ๆ ลองสังเกตสิ่งรอบตัวครับ ต้นไม้ใบหญ้าที่มันเขียวชอุ่ม ลองเงยหน้ามองท้องฟ้า ลองดูผู้คนรอบๆตัวที่กำลังใช้ชีวิตกันอยู่ แค่ได้มองเห็นอะไรที่อยู่นอกจอมือถือบ้าง ก็ช่วยให้เราผ่อนคลายและมีความสุขได้แล้วครับ แต้มที่ 4 กินข้าวอย่างมีสติ ลองตั้งใจกับการกินข้าวในแต่ละมื้อครับ ลองเคี้ยวอย่างช้าๆ สัมผัสรสชาติของอาหารแต่ละอย่าง ลองนึกถึงวัตถุดิบที่มาประกอบกันเป็นอาหารจานนี้ ลองนึกถึงคนที่ทำอาหารจานนี้ให้เรา การที่เราตั้งใจกินอย่างมีสติ มันทำให้เรามีความสุขกับอาหารจานธรรมดาได้มากขึ้นหลายเท่าเลยครับ แต้มที่ 5 ทักทายคนรอบข้าง เวลาคุณเดินสวนกับใคร หรือเจอเพื่อนร่วมงาน ลองยิ้มให้เขาหน่อยสิครับ ลองทักทายเขาด้วยคำสั้นๆ สวัสดีครับ ทานข้าวหรือยังครับ การที่เราได้ส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบข้าง มันทำให้เรามีความสุขไปด้วยนะครับ และแต้มสุดท้ายครับ แต้มที่ 6 จดบันทึกเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ก่อนที่คุณจะนอน ลองหาเวลาสัก 5 นาทีครับ แล้วจดบันทึกเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลยครับ แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ครับ เช่น วันนี้ได้กินขนมอร่อย วันนี้ได้เจอเพื่อนเก่าโดยบังเอิญ วันนี้รถไม่ติด การที่เราได้ทบทวนเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับการที่เราได้ปิดท้ายวันด้วยความสุขครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวแบบนี้ในชีวิตกันอยู่แล้วนะครับ แต่ที่เรามองไม่เห็นก็เพราะเราวิ่งเร็วเกินไปครับ เราวิ่งตามความสำเร็จ วิ่งตามความสุขที่มันใหญ่โต จนลืมไปว่าความสุขมันซ่อนอยู่ในเรื่องธรรมดาธรรมดาที่เราทำทุกวันนี่แหละครับ ผมเคยได้ยินคำพูดหนึ่งที่บอกว่า ความสุขคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ผมว่ามันจริงที่สุดเลยครับ เพราะถ้าเรามัวแต่ตามหาความสุขที่ปลายทาง เราก็จะไม่มีความสุขเลยในระหว่างทาง แต่ถ้าเราหาความสุขได้ในทุกๆก้าวของการเดินทาง เราก็จะมีความสุขได้ตลอดเวลา บางคนอาจจะบอกว่า มันก็แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ มันจะทำให้มีความสุขจริงหรอ ผมอยากให้คุณคิดแบบนี้ครับ ถ้าคุณสะสมเงินวันละ 100 บาท ทุกวันเป็นเวลา 365 วัน คุณก็จะมีเงิน 36,500 บาทจริงไหมครับ ความสุขก็เหมือนกัน ถ้าคุณสะสมความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆ วัน มันก็จะกลายเป็นความสุขก้อนใหญ่ที่แข็งแรง และไม่มีใครมาแย่งไปจากคุณได้ ความสุขที่เราตามหามันไม่ได้มาจากการที่เรามีทุกอย่างที่เราต้องการครับ แต่มันมาจากการที่เราเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่นั่นแหละครับ ลองคิดดูสิครับ ทุกวันนี้คุณมีอะไรบ้าง คุณมีสุขภาพที่ดีไหม คุณมีงานที่ทำแล้วมีความสุขไหม คุณมีคนที่รักคุณไหม คุณมีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจไหม แค่คุณมีสิ่งเหล่านี้ คุณก็โชคดีกว่าคนอื่นอีกตั้งหลายคนแล้วครับ การมีความสุขมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แต่มันคือเรื่องที่เราต้องฝึกฝนครับ เหมือนกับเราฝึกเล่นดนตรี หรือฝึกเล่นกีฬา เราต้องฝึกทุกวันทุกวันจนมันกลายเป็นนิสัย ผมอยากให้ทุกคนลองกลับไปทบทวนตัวเองดูครับว่า วันนี้เราได้มองหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวบ้างหรือยัง เราได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรามีอยู่บ้างหรือเปล่า ชีวิตมันสั้นนะครับ อย่าปล่อยให้ความสุขที่เราตามหา มันผ่านเราไปอย่างไม่รู้ตัว และนอกจากการหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ แล้ว ผมอยากชวนทุกคนมาลองสร้างความสุขด้วยตัวเองกันดูครับ การสร้างความสุขมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แค่คุณลองทำอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อน เช่นลองทำอาหารจานใหม่ที่คุณไม่ถนัด ลองหยิบพู่กันมาวาดรูปเล่นๆ หรือลองเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่คุณสนใจ การได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆ มันจะทำให้สมองของเราได้เรียนรู้และเติบโต และความรู้สึกภูมิใจเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้น หลังจากที่เราได้ทำอะไรสำเร็จ มันคือความสุขที่แท้จริงครับ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้เสมอนะครับว่า ความสุขที่ยั่งยืน คือความสุขที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง มันไม่ใช่ความสุขที่คนอื่นหยิบยื่นให้ หรือความสุขที่ต้องรอให้สิ่งรอบข้างเป็นไปตามใจเรา บางคนอาจจะบอกว่า ผมไม่มีเวลาเลยครับ วันๆก็ต้องทำงานหนักมาก ผมเข้าใจนะครับ แต่ผมอยากให้คุณลองหาเวลาเล็กๆ แค่ 10 นาทีถึง 15 นาทีต่อวันก็พอ เอาเวลาที่คุณใช้ดูโทรศัพท์เล่นๆ หรือไถโซเชียลมีเดียเนี่ยมาลองทำอะไรที่คุณอยากทำจริง ๆ ดูครับ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แค่นั้น มันก็ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปมากแค่ไหนจำไว้นะครับ การมีความสุขคือการตัดสินใจครับ มันคือการที่เราเลือกที่จะมีความสุขในทุกๆวัน แม้ว่าจะมีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นบ้างก็ตาม เพราะเมื่อเรามีความสุขจากภายในแล้ว ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายขนาดไหน เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้อย่างสงบและมั่นคงครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ความสุขมันไม่ได้มาจากไหนเลย มันมาจากตัวเราเนี่ยแหละครับ มันมาจากความคิดของเรา มันมาจากการที่เราฝึกตัวเองให้มองเห็นความสวยงามในทุกๆวัน และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ความสุขมันสั่งได้ครับ ถ้าคุณชอบแนวคิดนี้ และพร้อมจะสร้างความสุขในแบบของตัวเองทุกวัน อย่าลืมกดติดตาม สุข สั่งได้ แล้วเจอกันทุกเช้าในรูปแบบพอดแคสต์ สวัสดีครับ